เป็นมากอะ
เท่าไหร่
เออไม่เยอะมึงไม่เยอะ
เออไม่เยอะอะเท่าไหร่
ห้าพัน
ตั้งห้าพันมึงบ้าปะหมวย
อืมไม่เยอะแค่ห้าพันกูขอยืมหน่อยไม่ได้เหรอวะ
แล้วเมื่อไหร่มึงจะคืน
เออวันที่สิบหกเดี๋ยวกูคืนตอนเย็น
มึงจะเอาจากไหนมาคืน
ก็วันที่สิบหกกูถูกหวยถ้ากูถูกหวยปุ๊บเดี๋ยวกูโอนคืนมึงให้ดอกเบี้ยด้วยสองพัน
อีหมวย นี่มึงเล่นหวยอีกแล้วเหรอ มึงจะบ้าปะ
เออ เฮ้ยมีที่ไหนยืมเงินห้าพันคืนตั้งเจ็ดพันได้ดอกเบี้ยตั้งสองพันโอ้ย โอ๊ยจะไปหาเงินจากไหนมาซื้อหวยเนี่ย ทำไมใบไม้มี เฮ้ย นี่มันเลขแปดกับเลขเจ็ด เฮ้ย ดูดิ